รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหาร เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 1 นายชำนาญทองด้วง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำไหล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านคำไหล ตั้งอยู่หมู่ 1 บ้านคำไหล ตำบลคำไหล อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้านคือ บ้านคำไหลหมู่ 1 บ้านดอนกลางหมู่ 2 บ้านหนองหินหมู่ 3 โรงเรียนบ้านคำไหล มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานโดยครูมืออาชีพ เน้นความรู้คู่คุณธรรม และดำเนินตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน บริหารจัดการตามนโยบายและหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนบ้านคำไหล ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 108 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน โรงเรียนบ้านคำไหลได้ใช้นวัตกรรมการบริหารโดยการใช้บริการ STNGO ประกอบด้วย T หมายถึง SWOT Analysis คือการวิเคราะห์สภาพปัญหา T หมายถึงทีม คือการทำงานเป็นทีม N หมายถึง Network คือการมีเครือข่ายการศึกษา N หมายถึง Good Governance คือยึดหลักธรรมาภิบาล O หมายถึง Organization คือองค์กรที่สนับสนุนการศึกษา โดยร่วมงานการพัฒนาโรงเรียนให้สะอาดร่มรื่นน่าอยู่น่าเรียน และจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งคนดี สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และชุมชนมีความเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านคำไหล จึงได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากชุมชนด้วยดี มีการปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายนโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่ชอบด้วยกฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่เคยละเลยหรือเพิกเฉยต่องานที่ได้รับมอบหมาย ทั้งในงานผู้บริหารสถานศึกษา และงานตามนโยบายที่ได้รับมอบหมาย โดยการศึกษารายละเอียดของข้อมูลในเรื่องต่างๆ ให้เข้าใจถ่องแท้ สามารถอธิบายหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กรในเรื่องต่างๆ อย่างรอบรู้ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นในการพัฒนาร่วมกัน ให้ความสำคัญกับทุกคนว่าเป็นกลไกฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนการพัฒนาไปพร้อมกัน ทำให้ทุกคนรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบ เป็นตัวอย่างของการพัฒนาที่ทำให้ครูมีความศรัทธามุ่งมั่น ที่จะเดินไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ คือการพัฒนาผู้เรียนสร้างแรงจูงใจ ไฟสัมฤทธิ์ให้เกิดขึ้นกับครูทุกคน สร้างความศรัทธาในการขอความร่วมมือในการรักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ และได้จัดประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อการสะท้อนปัญหา ซึ่งทางโรงเรียนได้นำปัญหาที่พบปรับปรุงให้ดีขึ้น และพร้อมเตรียมสำหรับการเปิดเทอมใหม่ทุกครั้ง องค์ประกอบที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ วางแผนพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา นำผลการนิเทศ ติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอนโดยการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรม โดยสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการนิเทศกำกับติดตาม และการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ครู และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคำไหลได้มีระบบบริหารจัดการศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ในการบริหารกิจการผู้เรียนส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เช่น โครงการต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมเดินทางไกลเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ และกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาเป็นต้น โรงเรียนมีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือ โดยจัดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกระดับชั้น ในทุกภาคการศึกษา มีเครือข่ายผู้ปกครองและเครือข่ายหน่วยงานภายนอก เพื่อปลูกฝังเฝ้าระวังป้องกัน แก้ไขปัญหาผู้เรียนตลอดจนให้โอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแก่นักเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านคำไหลได้นำกระบวนการมีส่วนร่วมมาใช้เปิดโอกาสให้ประชาชนชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ซึ่งส่งผลให้ผู้ปกครองและชุมชนสนับสนุนทรัพยากรการศึกษา และให้ความร่วมมือกับสถานศึกษาในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้วยความเต็มใจ การมีส่วนร่วมของประชาชนและชุมชนในการจัดการศึกษา นับเป็นกระบวนการที่สำคัญที่จะช่วยพัฒนาการศึกษาให้ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น โดยเฉพาะในโรงเรียนขนาดเล็กอย่างโรงเรียนบ้านคำไหล หากชุมชนมีส่วนร่วมในการสนับสนุนทรัพยากรการศึกษา รวมถึงการเชิญผู้ปกครองที่มีความรู้ และมีเวลาว่างมาเป็นครูพ่อครูแม่ ให้ความรู้ด้านวิชาการ ด้านภูมิปัญญากับบุตรหลาน ย่อมเกิดผลดีต่อโรงเรียนที่ได้บุคลากรเพิ่ม ส่วนผู้ปกครองย่อมภาคภูมิใจที่ได้สอนบุตรหลานในโรงเรียน รวมถึงนักเรียนจะมีความเคารพและนับถือในตัวผู้ปกครองเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน
ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการ โดยมีนโยบายกลยุทธ์ใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมการบริหารที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน บริหารคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนบ้านคำไหล มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐาน โดยครูมืออาชีพ เน้นความรู้คู่คุณธรรม และดำเนินตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน บริหารจัดการตามนโยบายและหลักธรรมาภิบาล ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานงานร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษา บริการงานวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน รวมทั้งเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และคำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัยตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมกฎหมายทางการศึกษา พระราชบัญญัติทางการศึกษา และบทบาทหน้าที่ของทางราชการ และปฏิบัติตนตามกฎหมายและระเบียบของแผนทางราชการอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ เพื่อนร่วมอาชีพ และผู้รับบริการ